สวัสดีครับ ชื่ออนุกูลโกมลอุปถัมภ์ครับ ชื่อเล่นชื่อนุครับ อายุ ยี่สิบห้า ปีครับผม ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือครับ เป็นคนจังหวัดสุพรรณบุรีครับผม สำหรับแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมชอบร้องเพลงลูกทุ่งนะครับ คือตอนเด็กๆเนี่ยคุณพ่อเป็นเจ้าของวงลูกทุ่งด้วยครับ ก็เลยทำให้ผมเนี่ยซึมซับเกี่ยวกับวงลูกทุ่งกับดนตรีลูกทุ่งมาตั้งแต่เด็กครับ วันนี้ครับผมเลือกเพลงอกหักจากปักษ์ใต้ของคุณพี่เอกชัยศรีวิชัยมาร้องในวันนี้ครับ ลง รอทั่วเมืองราชสีมา ยา โมจา ลูกมาเฮีย ช่วยหน่อย สำหรับกิจกรรมในมหาลัยนะครับผมผมก็เป็นนักร้องของวงประดู่แดงแบนด์อยู่นะครับ ซึ่งเป็นวงประจำของมหาวิทยาลัยนะครับผม ครับผมก็ขอกำลังใจนะครับจากพี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็เพื่อนๆพระจอมเกล้าพระนครเหนือด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับพวกเราสู้ไม่สู้
เสียงสวรรค์นุเชิญครับ สวัสดีครับน้องนุ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นุกทำอะไรอยู่บ้างเนี่ย
อ๋อตอนนี้ เรียนปริญญาโท เอ็ม บี เอ อยู่ครับแล้วก็ ร้องเพลงกลางคืนบ้างครับ
เรียน เอ็ม บี เอ ที่ไหนคะ
ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือครับ
ครับ
ทำไมเราถึงจบตรีแล้วอยากต่อโทล่ะบางคนยี่สิบห้าเองถูกป่ะ
ครับ
บางคนอาจจะแบบว่าเรียนตรีแล้วก็ไปหาทำงงทำงานเนี่ยไม่อยากต่อโททำไมนุถึงเลือกต่อโทเลย
ตอนจบป.ตรีปุ๊บเนี่ยผมก็ไปทำงานมาประมาณปีกว่าครับเกือบสองปี แล้วก็พอไปทำงานปุ๊บรู้สึกว่าตัวเองไม่ไม่ค่อยชอบงานที่ทำแล้วก็ รู้สึกว่าไม่ค่อยได้ร้องเพลงครับเพราะว่างานงานหนัก
งานเยอะ
ก็เลยแบบอยากร้องเพลงก็เลยออกมาเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งแล้วเอาเงินก้อนนั้นมามาเรียนครับมาเรียนต่อโทแล้วก็ร้องเพลงด้วย
ทำไมถึงเลือก เอ็ม บี เอ
อ๋อมันอยากอยากมีความรู้เกี่ยวกับการบริหารธุรกิจมันมันมีหลายวิชาในนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกจิตวิทยาพวกอะไรเงี้ยครับคือรู้สึกชื่นชอบในการศึกษาคนครับผม
แสดงว่าเราเราอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง
อยากเป็นนักร้องครับ
อยากเป็นนักร้องแล้วธุรกิจล่ะ
ธุรกิจก็คิดไว้บ้างครับ
มีวงดนตรีเป็นของตัวเองป่ะ
อ๋อมีครับ
นี่ทำวงดนตรี
ก็คือตอนที่ผมเรียนอยู่ปริญญาตรีอะครับก็คือทำวงกับเพื่อนครับเล่นกลางคืนครับเป็นแนวสตริงครับผมก็ร้องเพลงมาประมาณอ่าเจ็ดปีครับร้องเพลงสตริงครับพอมาอยู่กรุงเทพก็คือเล่นกลางคืนด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยครับจนอ่าตอนอายุยี่สิบห้าเนี่ยครับก็คือแบบอยากกลับมาร้องเพลงลูกทุ่งบ้างครับไม่ได้
กลางคืน อ๋อ
คือตอนตอนเริ่มเราเริ่มด้วยลูกทุ่งแต่พอถึงวันหนึ่งเนี่ยก็ไปร้องสตริงอยู่
ครับ
อืม
เจ็ดปีได้ถูกป่ะกี่ปี
ใช่ครับตั้งแต่อายุสิบแปดจนถึงตอนนี้ครับ
แล้วตอนนี้ก็เลยอยากจะกลับมา
ร้องลูกทุ่ง
ร้องลูกทุ่งอีกครั้งหนึ่งเพลงที่หนูจะเอามาร้องวันนี้คือเพลง
ครับ ชื่อเพลงว่าอกหักจากปักษ์ใต้ครับ
อกหักจากปักษ์ใต้ทำไมถึงเลือกเพลงนี้ของพี่เอกคะ
ครับ
พี่เอกเป็นเป็นคนที่มีเสียงที่แบบ
พลังเสียง
พลังเสียงเยอะครับแล้วผมเป็นคนเสียงแบบออกทุ้มๆนิดนึงครับ
หนาๆหน่อยนะ
ตอนนี้เริ่มใหญ่แล้วตอนเด็กๆ
ครับ
เออ
เสียงเล็กตอนนี้เริ่มเสียงเริ่มใหญ่
ใช่
แล้วอย่างอื่นใหญ่ด้วยไหมคะ
จิตใจของเรา
ใจใหญ่ไหมเป็นคนใจใหญ่อะไรอย่างนี้ไหม
เพื่อนเยอะใจใหญ่มีไหม
ก็เป็นคนจิตใจดีนะครับแต่ว่าถ้าถ้าอยากรู้ต้องลองมาคุยกันดูครับ
จิตใจดี
คุณแพทครับจะลองดูไหมล่ะครับเสียงสวรรค์นุเขาเปิดช่องให้ขนาดนี้แล้วลองหน่อยไหมล่ะ
อ้าวไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราให้น้องนุของเราไปเตรียมความพร้อมก่อนด้านล่างเลยค่ะ
อ่า อ่ะเชิญโตนุครับโตนุไปพักก่อน
ครับ
อ่า
คน
ลง รถทั่วเมืองราชสีมา ยา โมจา ลูกมาให้ยาช่วยหน่อย พกความแพ้พ่ายจากใต้เมื่อรักมีรอยหัวใจเงาง้อย กลับบ้านอีสานวันนี้ ลง รถทั่วมหายา โม ร้องไห้โฮ แม่สาวทักษิณทำพี่รักหลานกลมลวงหลอกลวงให้ช้ำชีวิตกลุ้มใจเต็มที่ ทำหัวใจพี่ปวดร้าวจากอีสานบ้านเกิดเมืองนอนสู่เมืองชุมพรสุดฟ้าเมื่อคราหน้าหนาวใจหน น้องไม่แน่สาวสวนกาแฟทำฟาว จริงใจเพียงเจ้า เรือรักล่มเพราะหนุ่มสวนยา ลง โรทั่วเมืองราชสีมา สุดเววา ใจหายเมื่อไกล สว่างแววเสียงเพลงแคนจากแดนอีสานเมื่อสาง คนรักเมินห่างกลับมารักษาแผล ใจ ลง โรทั่วเมืองราชสีมา สุดเววา ใจหายเมื่อไกล สว่างแววเสียงเพลงแคนจากแดนอีสานเมื่อสาง คนรักเมินห่างกลับมารักษา แผล ใจ
อ่า
ร้องเสร็จแล้ว
ครับมาเลย
ก็ไม่อยากจะถามกลัวมันจะคอมเมนต์ตัวเองอีก
เอออย่างนี้เราก็คอมเมนต์นุได้คนเดียวชิวะเนี่ย
บ้าบอคอมเมนต์ได้เพิ่ม
โอเค
ไม่ได้
เติม
รู้สึกยังไงฟังแล้ว
เมื่อกี้ที่นุร้องไปเนี่ยหลังจากกลับมาร้องลูกทุ่งเต็มๆครั้งเนี้ยความรู้สึกเมื่อกี้เป็นยังไง
อืม
อ๋อ ผมทำเต็มที่ที่สุดแล้วครับแล้วก็มีความสุขกับเพลงที่ผมร้องไปครับ
ครับ
แน่ๆไปแล้วครับผม
ไป
ก็ตื่นเต้นมากเลยวันนี้สั่นทั้งเพลงเลย
สั่นไปทั้งตัวสั่นไปทั้งเพลง
นะตื่นเต้นนะไม่เคยประกวดเลยเหรอครับ
เคยครับแต่ มาสั่นเวทีนี้วิธีเดียว
แล้วทำไมเมื่อกี้ลืมถามน้องแพททำไมถึงเลือกมาเวทีเสียงสวรรค์ของเรา
ก็อยากเอาเงินรางวัลนะครับเป็นทุนให้ตัวเองเรียนแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็ส่งไปทางบ้านครับ
อ่ะเดี๋ยวก็รู้นะ
ถูกต้อง
โอเคนะครับร้องจบไปเรียบร้อยแล้วต่อไปเป็นหน้าที่ของกรรมการเชิญทั้งสองท่านเข้าประจำที่ตัดสินเลยครับ
หนึ่งคนสู้เพื่อความฝันหนึ่งคนสู้เพื่อชีวิตที่ดีขึ้น คณะกรรมการจะเลือกใคร ให้ได้เป็นผู้ชนะ กลับมาช่วยลุ้นช่วยเชียร์กันต่อ ว่าระหว่างเสียงสวรรค์นุ นักศึกษาหนุ่มผู้เดินตามความฝัน
ลง รอทั่วเมืองราชสีมา ยาโมจา ลูกมาให้ยา ช่วยหน่อย
กับเสียงสวรรค์ไปหนุ่มน้อยที่ไม่ท้อถอยต่อชีวิต
พี่จอดแพคอยแม่สาวน้อยในตาสีโศกริมฝั่งน้ำเมืองพิษณุโลกโชคไม่ช่วยคนสวยไม่มา
ใครกันจะได้ผ่านเข้าสู่รอบเสียงสวรรค์ดวลไม้ต่อไป
กรรมการต้องตัดสินแล้วค่ะว่าจะให้ใครผ่านเข้ารอบต่อไปนะคะถ้าชอบพี่นุของเรากดปุ่มสีแดงถ้าชอบน้องไปกดปุ่มสีน้ำเงินค่ะ
ครับ
กดค่ะ แดงทั้งห้าท่านเลยนะคะนั่นแปลว่าพี่นุของเราผ่านเข้ารอบต่อไป
ยินดีด้วยนะครับเสียงสวรรค์นุที่สามารถเอาชนะไปได้อย่างขาดลอยแต่เพราะว่าเหตุผลอะไรนั้นไปฟังจากคณะกรรมการกันเลย
เรามาฟังดีกว่าว่าเพราะอะไรนะคะเริ่มจากคุณ
ครับ มาฟัง จ้ะ อ่าหายาก
และผู้ที่เข้ารอบของเรานะคะบอกเลยเป็นหนึ่งหนุ่มที่กลับมาร้องเพลงลูกทุ่งและทำได้ดีด้วยจนผ่านเข้ารอบต่อไปนั่นคือเสียงสวรรค์นุค่ะ
ใช่ ท่านไปรอเลยครับเชิญเลยครับ
ผ่านไปแล้วค่ะพี่นุ้ยค่ะทั้งหมดสองคู่ตอนนี้เหลืออยู่แค่สองคู่เท่านั้นคู่ต่อไปเป็นผู้หญิงเลยดีกว่าขอเสียงปรบมือให้กับเสียงสวรรค์กิ่งและเสียงสวรรค์ปุ๊กค่ะ